สวัสดีค่ะ มาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทอดปลาส้มให้อร่อยน่าทาน ไม่ติดกระทะแล้วก็น้ำมันไม่ดำเสียด้วยค่ะ ใครที่ชอบทานปลาส้มนะคะ แต่มีปัญหาเวลาทอดทีไรนะติดกระทะ ออกมาชิ้นเละไม่สวยทุกที วันนี้นะคะ มาดูวิธีการทอดปลาส้มแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง รับรองว่าน่าทานสุดๆไปเลยจ้ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆซับชิ้นปลาให้แห้งก่อน เพราะว่าถ้าเวลาทอดนะคะ น้ำเจอกับน้ำมัน ก็จะทำให้น้ำมันระเบิดกระจายเต็มครัวเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้สิ่งนี้เลยค่ะ ที่ช่วยทำให้ปลากรอบแล้วก็สวยงาม แป้งทอดกรอบ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตัวแป้งจะช่วยดูดซับความชื้นที่ชิ้นปลานะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้เนื้อปลากรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยจ้ะ เวลาที่เพื่อนๆนำไปทอดนะคะ ปลาส้มของเราก็จะชิ้นสวยน่าทาน ไม่แตกไม่เละเลยค่ะ มาดูเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ที่ทำให้น้ำมันใสกิ๊กไม่ดำเสียนะคะ ยังไม่ต้องเปิดเตานะคะ เพื่อนๆใส่น้ำมันลงไปในกระทะพอประมาณ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำส้มสายชูที่เราใช้ทำอาหารนะคะ 1 ช้อนชา เมื่อใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วค่อยเปิดเตาไฟ ในการทอดนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ไฟปานกลาง ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งกลับชิ้นปลานะจ๊ะ ตัวน้ำส้มสายชูที่เราใส่ลงไปนอกจากจะทำให้น้ำมันไม่ดำเสียแล้ว ก็ยังทำให้ปลาส้มของเราค่ะ มีสีที่สวยน่าทานมากยิ่งขึ้น นี่นะคะเพื่อนๆปลาส้มของเราค่ะ ชิ้นสวยงามไม่เละเลยนะคะ เหลืองได้ที่แล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่งทอดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาส้มสีเหลืองทองหอมน่าทานมากๆเลยจ้ะ ทำวิธีนี้นะคะ น้ำมันที่ทอดก็ใสกิ๊กไม่ดำเสียเลย ต่อมาแม่ผึ้งก็นำพริกแห้งค่ะลงไปทอด เพราะว่าปลาส้มทานกับพริกแห้งทอดกรอบๆเนี่ยอร่อยเข้ากันมากเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลาส้มแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียง วันนี้แม่ผึ้งจะมีมะนาว พริกค่ะ แล้วก็หอมแดง รวมทั้งพริกทอดกรอบด้วย ปลาส้มแซ่บๆนะคะ ทานกับข้าวร้อนๆ หรือจะเป็นข้าวเหนียวร้อนๆ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ มาพบกับสาระดีๆ พร้อมกับเมนูอร่อยอีกมากมาย แล้วเรามาทำอาหารง่ายๆ อร่อยๆ ด้วยกันทุกๆวันเลยค่ะ